โอเคครับ เราจะมารีวิว ที่ดิน ติดริมน้ำบางปะกงเนื้อที่ ห้า ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบห้า ตารางวานะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นถนน ถนนสาธารณะนะครับ แต่ว่าเป็นถนน ในหมู่บ้านที่ใช้กัน อ่าส่วนหมู่บ้านแล้วกันนะครับ เพราะว่าคนนอกก็จะไม่ได้ใช้ ก็คือ ถนนเส้นนี้ จะมีความยาว ไม่ถึงหนึ่งกิโลนะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นถนนกึ่งๆส่วน บุคคลแต่จริงๆคือถนนสาธารณะ มีบ้านอยู่ประมาณไม่เกินสิบหลังนะครับเนี่ย เราก็ใช้กันเป็นส่วนบุคคลแต่ว่าเป็นถนนสาธารณะของของหลวงแล้วกันนะครับ ความกว้างก็ประมาณ สามเมตรห้าสิบ เนี่ยนะครับ ถนนคอนกรีตนะฮะด้านขวามือ เป็นแม่น้ำบางปะกงนี่นะครับ อันนี้เป็นแม่น้ำบางปะกง มีบันไดลงไปได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นสิทธิ์ครอบครองของเราเองเลยนะครับ จะทำอะไรก็ได้เป็นสิทธิ์การครอบครองของเรา ซึ่งเดิมที่แปลงเนี้ยมันอยู่ติดริมน้ำนี่เลยนะครับ แต่ว่าตอนหลังชาวบ้านเขามาเดิน เขาก็เลยขอเป็น ทางสาธารณะก็เพื่อประโยชน์ในหมู่บ้านก็เลยแบ่งกันให้ไป ก็ กรมเจ้าท่าก็จะกันไว้ให้ตามนี้นะครับนี่หลักเขตอยู่ตรงนี้นะครับ ถนนนี้กว้างประมาณสามเมตรห้าสิบ บางช่วงก็สามเมตร นี่นะครับ ยังเป็นไม้ใหญ่อุดมสมบูรณ์ นี่นะครับ ความกว้างจากถนน ริมน้ำเนี่ยนะครับ ไปถึงถนน ถนนสาธารณะถนนเมนลาดยางข้างหน้านั่นก็คือ หนึ่งร้อยเมตรเนี่ยตามนี้เลยนะครับเนี่ย ถนนเส้นเนี้ย หนึ่งร้อยเมตร ความกว้างของถนนเอ้ความกว้างของเนื้อที่แปลงนี้นะครับ ลึกเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร ก็จะถึงแม่น้ำบางปะกง อ่าพอดีเลยเนี่ย เห็นไหมครับ ชาวบ้านเขาจะมาตกกุ้ง เดี๋ยวเราซูมไปดูกัน อันนี้เป็นวิถีของชาวบ้านที่นี่เลยนะครับเนี่ย อ่ามาดูกันสดๆเลยเนี่ยครับ วันวันหนึ่งก็จะมีชาวบ้านเนี่ยนะครับ มาตกกุ้งนั่งตกกุ้งแบบเนี้ย แต่ละคนก็จะได้วันหนึ่งสองสามกิโลนะครับ เป็นกุ้งก้ามกราม กุ้งแม่น้ำ กิโลหนึ่งก็ประมาณพันสองพันสามร้อยบาท ไซส์ประมาณสี่ถึงห้าตัวโลเนี่ยนะครับ เนี่ย เราเห็นกันสดๆเลยนะครับ โอเค มาดูกันต่อที่นี่มีแต่ไม้ใหญ่ๆเนี่ย ครับ นี่นะครับ อ่านี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ นะครับ ความกว้างด้านหลังนี่ก็ประมาณ แปดสิบเมตร ความกว้างของที่ดินนะครับอันนี้เป็นต้นชมพูพันทิพย์ก็ อายุน่าจะยี่สิบปีขึ้นนะครับเนี่ยต้นใหญ่มีอยู่ สองสาม ต้น นะครับ เนี่ยจะเป็นแม่น้ำบางปะกงขอโทษที่อาจจะสวิงเร็วไปหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันพอสุดที่ดินเรานะครับไม่น่าเกินสองร้อยเมตรนะครับ จะมีสะพานสร้างใหม่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงแห่งใหม่ ล่าสุดของ อำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับ นี่ อันนี้สุดที่ดินเราแล้วนะครับเนี่ยที่ดินเราอยู่ตรงนี้สุดตรงนี้ทีนี้ก็ เราจะพาไปดูสะพานนะครับ สะพานคอนกรีตแห่งใหม่ที่ข้ามแม่น้ำบางปะกง ก็คือตรงนี้เลยห่างที่ดินเรา มีที่ดินชาวบ้านคั่นอยู่สองแปลงก็คือแปลงนี้ แล้วก็แปลงด้านหน้า นี่นะครับ ไม่น่าเกินสองร้อยเมตร บรรยากาศร่มรื่นครับ นี่นะครับ สวยงามร่มรื่นก็เหมาะกับ ท่านที่ชอบธรรมชาติแบบนี้ นะครับ ริมน้ำเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นกรรมสิทธิ์ของแต่ละโฉนด กรรมสิทธิ์ครอบครองแต่ละโฉนดใช้ประโยชน์ได้ครับ จะปลูกร้านอาหาร หรือบ้านพัก แบบ ศาลาอะไรอย่างเงี้ยได้เลยครับเนี่ย สวยงาม เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ก็จะมีบ้านหนึ่งหลังเนี่ย แล้วก็หลังที่สองก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ แล้วส่วนด้านหลังเราก็จะประมาณ เจ็ดถึงแปด หลังรวมแล้วไม่น่าเกินสิบหลังทั้งหมดเลยในหมู่บ้านนี้นะครับ น้ำไฟถึงครบหมด นี่น้ำประปาครับ อ่าเรามาถึงสะพานแล้วเนี่ย เขากำลังก่อสร้างตอกเข็ม ตอกเสาเข็มฝั่งที่เห็นนั่นคือ ที่เขากำลังจะทำตอม่อสะพาน อันนี้เป็นบ้านหลังที่สาม นะครับ เห็นไหมฮะเนี่ยเขาจะ ทำศาลา พักผ่อน ทุกคนก็ก่อสร้างได้ตามอัธยาศัย บางวันเขาก็เอาฟางตรงนี้นะครับเนี่ย เอาไปนั่งดื่มเหล้าบนนี้กัน นี่นะครับ อ่ะโอเคเห็นแล้ว เจอแล้วตรงนี้ นี่คือสถานที่ก่อสร้างสะพานคอนกรีตข้ามแม่น้ำบางปะกงแห่งใหม่ เห็นไหมเขาจะ รื้อถนนคอนกรีตเดิมออกนี่คือตรงนี้เลย นี่ครับ เขากำลังทำทำนั่งร้าน ตอกเสาเข็มเพื่อสร้างสะพาน จากฝั่งนู้นฝั่งนี้ไปถึงฝั่งนู้นเดี๋ยวเราซูมไปดูกันนี่นะครับนี่ นี่คือสถานที่ก่อสร้างสะพาน แห่งใหม่ของอำเภอศรีมหาโพธิ์เป็นสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงนะครับ อันนี้จะเป็นวัดเนี่ยเป็นศาลา เออขออนุญาตผมจำชื่อวัดไม่ได้แต่สะพานเนี่ยอยู่ติดพื้นที่วัดฝั่งนู้นนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศแม่น้ำบางปะกง นี่ครับ ก็จะมีชาวบ้านมาหาปลาตกกุ้งตลอดนะครับ บรรยากาศตามนี้เลยนะครับเนี่ย ส่วนด้านนี้ก็ หลังจากข้ามสะพานมาแล้วเนี่ยนะฮะโทษที ข้ามสะพานมาปุ๊บ หูช้างสะพานก็น่าจะอยู่แถบนี้แถวนี้แล้วก็ ไปขึ้นถนนใหญ่นะรถกำลังวิ่งผ่าน นั่นนะครับ นี่นะครับอ่านี่เป็นซุ้มหมู่บ้านเดี๋ยวเราซูมให้ดู เห็นไหมครับเนี่ยจะมีซุ้มหมู่บ้านอ่า ครับ หรือเราจะเดินไปถนนใหญ่ก็ได้ไป ไปด้านหน้าอ่ะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาเดินไปข้างหน้าเพื่อ กลับไปที่เดิมที่ที่ดิน ของเราที่บอกขายนะครับ ไม่ไกลครับประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ เมตร โดยประมาณนะครับ คลิปวิดีโออาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อให้เห็นให้รู้ว่าเราถ่ายกันสดๆไม่ได้ตัดต่อครับ นี่นะครับซุ้มหมู่บ้าน เนี่ยเราเดินมาก็น่าจะตรงนี้น่าจะ ประมาณแปดสิบเมตรนะครับความกว้างจาก จากแม่น้ำมาถึงถนนเนี่ย โดยประมาณแปดสิบเมตร โอเคนี่นะครับ ในด้านขวาเนี่ยเป็นซุ้มประตูหมู่บ้านเป็นซุ้มหมู่บ้าน อันนี้เป็นถนนลาดยาง โอเค ด้านนี้ก็จะเป็นทุ่งนาแต่ มันจะบังด้วยต้นไม้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราพาเดินไปเนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทุ่งนานะครับเนี่ยทุ่ง เนี่ยทุ่งนาเขียวๆเขากำลังเริ่มดำนากันแล้วครับ นี่ นะครับ เนี่ยมีไฟฟ้าครบ อันนี้ก็คนดูแลสวน
ที่ปักธงขาวๆล่ะไถได้เลยเหรอ
อ่ะ ได้เลยครับ
มาได้ฝังเสา
ไม่ไม่เขาปักไว้เป็นแนวเขต
อ๋อครับครับ
เอาเอามาถ่ายได้เลยนะ
ให้เขาไถ
เออ เนี่ยเป็นคนดูแลสวนของเราดูแลที่ดินเรา อันนี้ก็เป็นทุ่งนาครับ สวยงามนะครับเนี่ยถ้าเอาต้นไม้ออกเนี่ย สวยงามมาก ก็พอดี คนทำสวน เขาจะเอารถมาไถเราจะให้เขาปลูกผัก ให้ที่มันสวยงาม ครับ เนี่ยที่สวยงามครับตรงนี้ อ่านี่หลังจากเราเดินมาสัก สองร้อยกว่าเมตรโดยประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร สามร้อยเมตรสักครับอ่ะ ก็ถึงที่ดินเราด้านหน้า นี่นะครับ โอเค ถึงที่ดินเราแล้วนะครับเนี่ย อ่าที่ดินเราก็จะเริ่มจาก ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะชี้ให้ดู นี่นะครับ ที่มีถุงพลาสติกขาวๆเนี่ย อันนี้คือแนวเขตที่เรา ยาวไปถึงริมแม่น้ำนู่น ครับตรงนี้ก็ความกว้าง หนึ่งร้อยเมตรครับนี่ นะครับ อันนี้เป็นความกว้างของที่ดินเรานะครับ เนี่ย ซ้ายมือนี่คือที่ดินเราทั้งหมด ห้าไร่หนึ่งงาน ห้าสิบห้าตารางวาครับ นะครับ บรรยากาศดีครับ นี่ทุ่งนา อันนี้เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไถแล้วก็ ดำนาต่อเลย อ่าที่ดินของเราอยู่ตรงข้ามกับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตำบลสัมพันธ์นะครับเนี่ย อันนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านเป็นบ้าน อ่า โคกหนองนาเป็นเกษตรตัวอย่างด้วยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับ ที่ดินของเรามาถึงตรงนี้นะครับความกว้างก็คือ หนึ่งร้อยเมตร อันนี้คือหลักหลักเขตที่ดิน นี่นะครับ ที่เห็นถุงเนี่ยตรงหลักเขต นี่เป็นหลักเขต ส่วนน้ำในหนองเนี่ยมันตื้นๆนะครับสระน้ำตื้นๆไม่ได้ขุดลึกอะไร ครับ นี่ครับบรรยากาศ โดยรวมก็จะเป็นตามนี้นะครับ นี่ครับ โอเคก็อันนี้ก็เป็น วิดีโอโดยรวมนะครับเพื่อ รีวิวให้เพื่อนๆหรือว่าทุกๆท่านทราบนะครับเนี่ยบรรยากาศตามนี้ ก็คือ อันนี้คือพื้นเดิมส่วนตรงนู้นเราถมไว้ให้นะครับ เนี่ยด้านหน้านี้ถมไว้นะครับ มีไม้ใหญ่เยอะครับ ตามนี้เลยนะครับเนี่ย โอเคขอจบ วิดีโอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ